แล้วรู้สึกยังไง ยังหนุ่มยังแน่น ไม่น่าเชื่อ โรคภัยไข้เจ็บเขาไม่เลือกอายุอานามหรอกนะครับเขาไม่เลือกเพศวัยนะครับ ชีวิตคือความไม่แน่นอนครับ ที่มันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ข่าวที่น่ากังวลกว่านั้นครับออกรายการวันนั้นทุกคนตะลึงครับค่าใช้จ่ายถ้าไปต่างประเทศเขาบอก10 ล้าน ถ้าในบ้านเราก็หลายล้านครับรักษาครั้งนี้ และที่น่าตระหนกตกใจที่สุดครับ คุณฟิล์มลืมทำประกันชีวิต โอ้โหเกิดอะไรขึ้น มาดู VTR นี้ครับเชิญชมครับ
มีข่าวว่าฟิล์มป่วยหัวใจรั่วระยะสุดท้าย
น่าจะเกิดจากความบกพร่องของร่างกาย หัวใจแค่นี้แล้วรั่วประมาณเกือบ4 เซน
โอ้โห
คือถ้ามันขาดอีกเนี่ยก็คือไปได้เลย คือแต่ว่าผมไปรู้ตัวตอนที่เข้าไปตรวจร่างกายปกติจะ
ค่ะ
check up ในทุกๆปีอยู่แล้ว
ครับ
ก็กุมภารู้แล้วก็ตกใจมาก เพราะว่าคุณหมอบอกว่าครั้งนี้ไม่ปกติแล้วนะ
อืม
เพราะว่าลิ้นหัวใจรั่ว
ค่ะ
แต่ไม่ใช่แบบเพิ่งเริ่มต้น
อืม ค่ะ
คือรั่วแบบระยะสุดท้ายที่เชิงการแพทย์เรียกว่าซีเวีย
ครับ
มันคือขั้นที่แบบว่าเราเดินไปเราสามารถล้มตายได้เลย
วูบไปได้เลย
ผมก็ตกใจผมก็งงว่าแล้วผมเป็นได้ไง คุณหมอเขาก็บอกว่ามันอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ไหม พอเช็คในวงตระกูลแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเป็น
อืม
คุณหมอก็เลยวินิจฉัยว่าน่าจะเกิดจากความบกพร่องของร่างกาย ผมก็ตกใจผมก็แบบว่าเครียดแบบว่าแล้วผมจะตายไหมเพราะผมไม่รู้จักโรคนี้อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่น่ากลัว เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันสามารถซ่อมแซมผ่าตัดได้แล้ว
อืม
ตอนแรกคิวผ่าก็คือเมษา ผมก็เลือกผ่าแผลเล็กไป
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าคือร่างกายยังแข็งแรง คุณหมอก็เลยให้ดูในทุกๆเดือน check up ตลอดทุกเดือน แล้วก็ ปักธงไว้ว่าเมษาปีหน้า
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าสมมติบินไปผ่าต่างประเทศ
ที่อเมริกาครับ
budget ในการผ่าเท่าไหร่
ก็ผมว่าน่าจะถึง10 ล้าน
โอ้โห
เพราะว่าขณะที่ไทยนี่ผ่า
อีฟิล์มไม่ได้ทำประกันไว้เลยเหรอ
ลืมทำพี่
อีฟิล์มอีผี
โอ้โห จริงเหรอ
ใช่ครับ
ว่าจะด่ามันว่ายังไง
ไม่ทำประกันเลยเหรอ
ใช่
ดีวะ
ผมก็ยังเครียดอยู่เหมือนกันก็เดี๋ยวขอสปอนเซอร์รายการ
ใครก็จะให้มึงตอนนี้
โอ้
ประกาศว่าหัวใจรั่วประกันที่ไหนก็จะให้มึง
ครับ จริงๆแบบผมก็ตกใจเหมือนกันเพราะผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นแบบนี้อยู่ๆก็เป็นแบบ
อีฟิล์มอีบ้า
ลืมครับลืมจริงๆครับ
มัวแต่ทำงานมาตอนเด็กๆอะทำแต่งาน
คิดว่าแบบแข็งแรง ใช่คิดว่าแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบโอ้โหแบบขนาดในไทยก็ยังเยอะเลยครับก็หลักล้านครับเป็นล้านครับเป็นล้าน
ในไทยเป็นล้านเป็นล้านเป็นล้าน
แล้วการใช้ชีวิตนะกลายเป็นเราอ่ะเหมือนโรคจิตเลยครับแค่เราเดินขึ้นบันไดเนี่ยเราหันไปถามเพื่อนเลยเฮ้ยเหนื่อยปะเหนื่อยปะเพราะหมอเตือนว่าอาการบ่งบอกคือจะเหนื่อย จะหายใจไม่ออก จะนอนไม่หลับ จะไอเป็นเลือด แต่ตอนนี้ร่างกายเรายัง 100% ในด้านของการยังเดินได้ยังใช้ชีวิตได้ เขาอยากให้เราใช้ชีวิตกับความสุขตรงนี้ไปก่อน
อืม
ไม่รู้ว่าพอผ่าไปแล้วเนี่ยจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์หรืออาจจะ 100% ก็ได้
มันอาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ได้
มีสิทธิ์หมดครับ มันมีสิทธิ์หมดครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้
แล้วถ้าไม่ผ่าล่ะอีฟิล์ม
ไม่ได้
ไม่ผ่านน่าจะอันตรายกว่า
อันตรายกว่า
ใช่น่าจะอันตราย
เพราะมันยาวแล้วที่มันรั่วออกมา
ใช่ครับมันน่าจะอันตรายกว่าก็เลยเลือกที่จะ ผ่าตัดดีกว่า
แกกลายเป็น
โอเคครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้คุณฟิล์มหน่อยดีไหมครับ อุตส่าห์เอาเรื่องเหล่านี้นะครับมา